วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกอบจ.ราชบุรี มอบไข่ให้แก่พนักงานอบจ.เพื่อเป็นการส่งเสริมสวัสดิการและสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน พร้อมด้วยนายชิสกล รังสีเสริมสุข รองนายกอบจ.ราชบุรี นายพนวัฒน์ ตนายพงศ์ เลขานุการนายกอบจ.ราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง เข้าร่วมรับมอบอย่างพร้อมเพรียง นายวิวัฒน์กล่าวว่าการดูแลบุคลากรภายในองค์กร ถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของอบจ.ราชบุรี ที่มุ่งเน้นการเสริมสร้างแรงจูงใจและบรรยากาศการทำงานที่ดี เพื่อให้ทุกคนสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยอบจ.จะเดินหน้าขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่น ควบคู่ไปกับการดูแลคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง